ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ แมนยูยื่นซื้อซานโชรอบใหม่สู้ราคาใกล้ดอร์ทมุนด์ที่อยากได้แล้ว โดยงานนี้ทางแมนยูของเรานั้นผมเอาจริงกับการไล่ล่าตัวเจดอนซานโชหลังสกายตีข่าวมาว่ายื่นค่าตัวรอบใหม่เริ่มเข้าใกล้กับที่ดอร์ทมุนด์นั้นต้องการแล้ว โดยสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของประเทศอังกฤษรายงานข่าวมาว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเจดอนซานโชปีกทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกหนึ่งรอบด้วยค่าตัวที่เชื่อมาว่าอยู่ระดับที่มากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้ปีศาจแดงนั้นเคยยื่นข้อเสนอ หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีกประมาณ แปด ล้านปอนด์หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทแต่โดนเสือเหลืองบอกปัดไปเพราะต้องการได้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียวนอกจากนั้นจะมีรายงานมาว่าซานโชตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนยูได้แล้วทำให้ตอนนี้เหลือแค่ให้สองสโมสรนั้นตกลงเรื่องค่าตัวกันได้เท่านั้นโดยที่ดาวเตะวัยสิบปีรายนี้ยังมีสัญญากับทางดอร์ทมุนด์จนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยทีเดียว ขณะเดียวกันนะฮะบรูนาครินเซนสื่อเยอรมันรายงานมาว่าดอร์ทมุนด์นั้นขีดเส้นตายให้เวลาแมนยูในการยื่นซื้อซานโชคนนี้ต้องจบสิ้นก่อนวันที่ สิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้ ในเวลานี้ซานโชนั้นอยู่ในทีมชาติอังกฤษชุดทำศึกยูโร สองพันยี่สิบ นะฮะอย่างไรก็ตามยังไม่ได้มีโอกาสในการลงสนามในสองเกมรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาซึ่งทัพสิงโตคำรามชนะโครเอเชียเป็นต่อศูนย์และก็เสมอสกอตแลนด์ไปนัดวันศุกร์ที่ผ่านมา ศูนย์ต่อศูนย์ นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้แมนยูนะฮะก็ยื่นเป็นรอบที่สองต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อาร์เซนอลเหงื่อตกเลยแมนยูสเปอร์ลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดแจมดิลเบนไวท์ ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้นะผมทางสโมสรฟุตบอลนะฮะอ่าบิ๊กทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก และก็ลาลิกาสเปนนั้นตกเป็นข่าวจับตาสถานการณ์ของเบนไวท์แข้งสารพัดประโยชน์วัย สาม ปีที่สามารถลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและก็มิดฟิลด์ตัวรับสังกัดไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ได้อย่างแน่นอน โดยไว้เนี่ยตกเป็นข่าวหนาหูกับทางอาร์เซนอลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ล่าสุดนั้นเพื่อนร่วมลีกสูงสุดแดนผู้ดีอย่างทางแมนยูท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็ลิเวอร์พูลไปถึงและอัลมาดริดนะฮะได้ร่วมวงจับตาสถานการณ์ของแข้งรายนี้ด้วยเช่นกันตามการรายงานจากทางดีเฟนซาเซ็นทรัลสื่อในประเทศสเปนโดยคาดกันว่าทัพนกนางนวลนั้นจะตั้งราคาเบนไว้ไว้ที่ประมาณราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งรายงานระบุเลยว่าไบรตันเพิ่งจะบอกปัดข้อเสนอมูลค่าประมาณราว สี่สิบ ล้านปอนด์ของเดอะกันเนอร์เมื่อสัปดาห์ก่อนเพื่อรอข้อเสนอเดี๋ยวที่สุดนะฮะจะยื่นให้กับพวกเขาเพื่อจะคว้าแข้งรายนี้โดยคาดกันว่าทีมของมิเคลอาร์เตต้าจะยื่นข้อเสนอรอบที่สองให้กับทางเดอะซีเกิลในอนาคตอันใกล้นี้ ทางนี้ไว้เนี่ยถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษเพื่อจะลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในนาทีสุดท้ายแทนที่ของเทรนสเตอร์อาร์โนซึ่งได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องถอนตัวจากทัพสิงโตคำรามเพียงไม่กี่วันก่อนที่ทัวร์นาเมนต์นั้นจะเริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำไป เป็นว่างานนี้ดีลนี้แมนยูก็โดดเข้าไปร่วมล่าตาข่ายกันด้วยเช่นเดียวกันครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเบนไวท์คนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ ค้อนต้องทุ่มค่าแรงหากเซ็นลินการ์ดถาวรจากทางแมนยู โดยไงนี้มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดกองกลางของทางแมนยูพร้อมย้ายมาร่วมทีมเวสต์แฮมด้วยสัญญาถาวรทว่าขุนค้อนจะต้องทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโตให้กับเขากันอีกด้วยตามการรายงานจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ มิดฟิลด์ตัวรุกรายนี้ยังเหลือสัญญาปีสุดท้ายกับทางแมนยูแต่เขาก็มีความกระตือรือร้นที่จะย้ายจากทีมโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อโอกาสในการลงตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ แหล่งข่าวได้บอกกับทางฟุตบอลอินไซเดอร์มาว่าขุนค้อนนั้นได้แสดงความชัดเจนมาว่าพวกเขาต้องการจะเปลี่ยนการตัวยืมตัวที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายเป็นการย้ายทีมแบบถาวร ในทางกลับกันนะฮะลินการ์ดคนนี้ก็ต้องการจะย้ายมายังเดอะแฮมเมอร์เช่นเดียวกันแต่ขุนค้อนนั้นต้องอัปเกรดเงื่อนไขในสัญญาของเขาให้ดีกว่าที่มีกับทางผีแดงในปัจจุบันนี้อีกด้วยนะ มันอาจจะหมายความว่าเวสต์แฮมนั้นจะต้องทำให้ดาวเตะเวสต์แฮมรายนี้กลายเป็นนักเตะที่มีรายได้ระดับสูงที่สุดในสัญญาระยะยาว โดยแมนยูยินดีที่จะรอเวลาที่พวกเขาจะได้ปล่อยผลผลิตจากทีมอะคาเดมี่ของพวกเขาออกไปและเขาก็เตรียมที่จะกลับมาสำหรับการปีสั้นในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันดิวลินการ์ดจะเป็นเช่นไรในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ บาร์ซ่าประกาศเซ็นเดอปายอย่างเป็นทางการ โดยบาร์เซโลนาประกาศเซ็นสัญญาคว้าตัวเมฟิชเดอปายกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์มาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้ว นี่ถือเป็นความพยายามครั้งที่สามของบาร์เซโลนาซึ่งในที่สุดแล้วก็ประสบความสำเร็จจนได้หลังจากที่พวกเขาเคยพยายามจะคว้าตัวดาวเตะวิเชปีรายนี้มายังชินคัมนูตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วและก็อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมกระทั่งมาสมหวังในตอนตลาดรอบนี้โดยเดอปายจะย้ายมายังอายักษ์ใหญ่กาตาลันเนียแบบไร้ค่าตัวด้วยสัญญาถึงปี สองพั พันยี่สิบสาม หลังจากที่เจ้าตัวนั้นหมดสัญญากับทางลียง และก็ถือเป็นการเติมเต็มความฝันของหัวหอกชาวดัตช์รายนี้ ในการเล่นกับทางบาร์เซโลนากันอีกด้วย และในตลาดรอบนี้บาร์ซ่ามองหานักเตะหน้าใหม่ เพื่อจะมาเป็นทางเลือกแนวรุก และก็ได้ตัวเดอปายคนนี้มาในท้ายที่สุด โดยเขาลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดให้กับทางลียง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ทำไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตู กับอีก สิบสาม แอสซิสต์กันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ผู้ที่ไม่เคยได้แจ้งเกิดกับทางแมนยู แต่กลับไปแจ้งเกิดกับทางบาร์เซโลนาและก็ลียงแบบนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงเมฟิชเดอปายคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โดทาบสถิติโคเซนสอยตาข่ายรายการเมเจอร์มาเป็นที่เรียบร้อย โดยทางคริสเตียโน โรนัลโดทำสถิตินะฮะ ทาบกับทางมิโรลาฟ โครเซ่ในตำแหน่งนักเตะที่ทำประตูรายการเมเจอร์มากที่สุดที่จำนวนกว่า สิบเก้า ประตู โดยกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ทำประตูของเกมแรกในเกมในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มที่ฝอยทองแพ้เยอรมนีไป สองต่อสี่ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ประตูดังกล่าวนั้นได้สร้างสถิติใหม่ให้กับทางโรนัลโด โดยประตูที่เกิดขึ้นทำให้กองหน้าวัย สามสิบหก ปีรายนี้ทำประตูในรายการเมเจอร์อย่างทางฟุตบอลโลก และก็ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปได้ในจำนวนกว่า สิบเก้า ประตู มากที่สุดที่เทียบเท่ากับของเดิมของทางโคเซ่ที่เคยทำไว้ ทางนี้ทางโรนัลโดนั้นมีโอกาสที่จะทำลายสถิติของอดีตกองหน้าอินซีเล็ก เพราะทีมโปรตุเกสนั้นคือเหลือโปรแกรมลงสนามดวลกับทางฝรั่งเศสในวันพุธหน้า นอกจากนั้นยอดรวมการทำประตูในนามทีมชาติของโรนัลโดนั้นขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ประตู ตามหลังอารีดาลี เจ้าของสถิติการทำประตูระดับนานาชาติมากที่สุดที่จำนวนกว่า หนึ่งร้อยเก้า ลูกกันเลยทีเดียว ถือว่างานนี้ก็ยินดีกับพี่โดของเรากันด้วยกันแล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูกลัวป๊อกบ้าจะหมดสัญญาและก็ออกจากทางโอลด์แทฟฟอร์ดแบบไร้ค่าตัว โดยกันที่ทางแมนยูที่ผมมีความหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เกี่ยวกับสถานการณ์ของฝันร้ายของทางปอล ป๊อกบาที่หมดสัญญาและก็จะย้ายออกจากสโมสรแบบไร้ค่าตัวกันอีกครั้ง โดยเจ้าหน้าที่ของสโมสรหมดหวังที่จะโน้มน้าวมิดฟิลด์ แปดสิบเก้า ล้านปอนด์รายนี้ให้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ถูกบังคับให้สัญญาออกไปอีก สิบสอง เดือนในสัญญาปัจจุบันของเขา แต่ทางความพยายามของพวกเขาที่จะชักชวนให้ป๊อกบ้าคนนี้และตัวแทนของมิโน เปเรล่าที่จะยอมรับข้อตกลงใหม่ได้กลายเป็นที่ถกเถียงตามเดอะมิเรอร์ ป๊อกบ้าบอกกับทาง อาร์ เอ็ม ซี Sport บอกว่าผมเหลือสัญญาอีกหนึ่งปี ทุกคนรู้ดี ยังไม่มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรม เราจบฤดูกาลแล้ว อย่างที่ฉันบอกว่ามีนัดชิงยูโรปาลีก ซึ่งยูไนเต็ดนั้นแพ้บียาร์เรอัลในการโดนจุดโทษ และหลังจากนั้นเราก็จบวันหยุดไป เราไม่ได้พูดเลยผมยังอยู่ที่แมนยูสิ่งเดียวที่ผมมีสำหรับอนาคตก็คือยูโรฉันมีประสบการณ์มากกว่าเดิมเล็กน้อยฉันต้องการมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบันและปัจจุบันก็คือยูโรในวันนี้ ทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรเมื่อมีการแข่งขันแบบนี้ผมหลีกเลี่ยงไปได้นั่นเป็นเหตุผลที่ผมมีตัวแทนและเขาก็ดูแลผมทั้งหมดในเรื่องนั้น การหยุดชะงัดอาจจะมีผลต่อธุรกิจในการโอนของทางแมนยูก็เป็นได้นะ แมนยูนั้นได้ยื่นข้อเสนอที่ดีสำหรับทางเจดอนซานโชไปแล้วโดยแมนยูได้ยื่นข้อเสนอปรับโครงสร้างสำหรับเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาซึ่งแนวทางเริ่มต้นของแมนยูสำหรับปี สิบปีรายนี้มีมูลค่าเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริมทำให้มูลค่าของข้อเสนออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์และก็ยื่นไปใหม่ในมูลค่าที่สูงกว่าเดิมคือ แปดสิบหก ล้านปอนด์ซึ่งฝ่ายบุนเดสลีกาเยอรมันยังต้องการเงินจำนวนมากมายเพื่อรับประกันพร้อมกับสิ่งที่พวกเขาจะพิจารณามาว่าเป็นโบนัสที่ทำได้มากกว่า และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรถสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ